อ่ะโอเคครับ กับดาบ้านสวนนะครับ หลังที่เรา หายไปกันสักพักหนึ่งก็คือช่วงนี้งานเยอะนะครับ ก็เรา ทำไปเรื่อยๆนะช่วงนี้หญ้าเยอะมากมีไม่ค่อยมีเวลานะครับ ตัดไปแค่ครึ่งเดียวเอง นะ เราก็มาดูชะอมกัน ก็ดินก็น่าจะเริ่มได้ที่แล้วนะครับ ชะอมก็ใช้ได้เป็นบางต้นนะ แล้วก็ ดอกแครสองต้นเรา ช่วงนี้ออกงามมาก นะ วันนี้ก็เก็บมาได้ หนึ่งตะกร้านะครับ เดี๋ยวเราเอาไปฝากพี่นะครับวันนั้นทำแกงส้ม เหนื่อยๆก็เลยไม่ได้ลงให้เพื่อนๆดูนะครับ มะขามก็เริ่มร่วง เยอะแล้วนะฮะ เราก็เก็บทุกวัน นะเดี๋ยวเราก็ จะได้ ตากแดดแกะมีเวลาว่างๆแกะเม็ดนำไป บริโภคกินเดี๋ยวคงไม่พอ <laughs> ต้องขายด้วยนะครับ โอเค ก็ถ่ายให้ชมกันนะครับไม่ได้ หายไปไหนนะครับ แค่เวลาน้อยนะ หญ้าก็ ขึ้นเยอะ ฝรั่งต้นเล็กๆเราก็ <coughs> ออกลูกลูกเริ่มใหญ่แล้ว นะ ถั่วพูผมก็ไม่มั่นใจนะผมไม่ค่อยเก่งนะครับอย่างที่บอกไว้ ก็ยังอยู่นะแล้วฝักไม่ค่อยติดแล้วนะครับยังขึ้นเต็มเลย แล้วก็มีฝัก ที่เรา ปลูกไว้ ก็ใช้เวลานะฝักนะ ผมก็ไม่รู้ว่างามไม่งามนะครับ เพราะ ติดแล้วนะครับ ลูกใหญ่ๆสองสามลูกแล้วนะครับก็กำลังเลื้อยขึ้นค้างนะ โอเค พริกขี้หนูสวน สี่ต้นที่งามๆอยู่ในร่มเนาะ อันนี้พริกกะเหรี่ยงครับ ข่าก็รอดนะโอเคนะเราเอาไว้ประกอบอาหารเอาไว้กิน ไม่เป็นไร นะ โอเค ปลาของเราก็ เริ่มใหญ่แล้วอันนี้ฝรั่ง เปาสือ งามมากต้นนี้ติดลูกแล้วห่อไว้ห้าลูก วันนี้อากาศปิดๆ ปลานิลก็ ซูมไงดี อ่ะ ก็เยอะ ทอดเกือบ ร้อยตัวได้ ปลานิลปลาทับทิมนะครับ เดี๋ยวกะถ้าเริ่มใหญ่แล้วเราก็จะซื้อไซส์กลางๆมาปล่อยต่อนะครับเราเอาไว้กินนะครับให้หมุนเวียนนะครับ โอเค วันนี้แค่นี้ก่อนหญ้าขึ้นแถบนี้ยังไม่ได้ตัดเลย เดี๋ยวตัดเราก็จะเริ่มนำชะอมมาลงแล้วก็วางระบบหยดน้ำ โอเคมีความสุขยามเช้ากับดาบ้านสวนครับ